พ่อน้องปาล์มนะครับ ก็จากการตัดสินใจเนี่ยคือ จากเจ้าตัวเองด้วยนะฮะที่อยากจะมา เล่าเรียนศึกษากับโรงเรียนทางเลือก นะครับ แล้วก็ได้ส่งมาปรับพื้นฐาน 10 กว่าวันก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ 1 เขาสามารถที่จะอยู่กับเพื่อนได้โดยเข้ามาอยู่หอตั้งแต่วันที่ 1นะครับ แล้วก็ อยู่กับเพื่อนนะฮะสื่อสารกับเพื่อนแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงคือหนึ่งในเรื่องของ ซักผ้าเอง <laughs> นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดแจงตัว แล้วก็ที่ เห็นชัดก็มี การตื่นเช้า นะครับ มาอยู่ที่นี่ตื่นเช้าแล้ว ช่วงจังหวะเนี้ยก็โทรศัพท์ก็ยังอยู่กับเขาเขาก็โทรหาแต่เช้าเลย นะครับ แต่ก็ได้พูดคุยกับเขาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงการอดทน นะครับ แน่นอนเลย มาอยู่ที่เนี่ย อาจจะมีความเครียดใน ระยะแรกนะครับ ก็มีการปวดหัวปวดท้อง แต่อยู่ได้ประมาณ 5-6 วัน 6 วันที่ 6 วันที่ 7เนี่ยก็อาการนั้นก็หายไป นะครับ ก็อยู่ที่ฝ่ายโรงเรียนด้วยที่ช่วยในการประคับประคอง ก็ทางพ่อแม่ก็ช่วยประคับประคองด้วยว่าต้องอดทนนะ ต้องปรับตัวนะ ตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะเครียดในแรกๆกันนะเพราะความผูกพันเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วพ่อแม่นอนกันทุกวันอยู่กันอดทนด้วย
อืม
อดทนมากกว่าเขามาอยู่กับเพื่อนแต่ผู้ปกครองอยู่กัน2คนตายาย
อ่า เออ <laughs>
<laughs> ครับสุดยอดครับ
โอเคครับ ครับ
ครับชอบมากครับ
ครับครับ
ดังดวงอาทิตย์ทอแสงสดใส ยานากาวานำทางไกลส่องปัญญาไทยทั่วถิ่นหล่อหลอมเด็กไทย ให้กล้าแกร่งจริง ด้วยสายใยไทยญี่ปุ่นมั่นคง